มีเรื่องเล่าค่ะ มันคือขับรถอยู่ช่วงที่ติดไฟแดงอะค่ะ ก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน เห็นน้องมอเตอร์ไซค์กับแท็กซี่เขาทะเลาะกันอยู่ น้องมอเตอร์ไซค์เขาพูดเสียงดังมาก ทำไมอะ เพราะผมเป็นมอเตอร์ไซค์เหรอ พี่ถึงไม่สนใจ แล้วรถก็ต่อแถวยาวเหยียดติดรอกันอยู่ข้างหลังนะคะ พอเราหันกลับมาอีกทีรถข้างหน้าเราก็ไปละ เราก็มีความจำเป็นต้องไป ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีความคิดอยู่ว่า ถ้าเกิดยังไม่จบเนี่ยจะลงไปช่วยดูสักหน่อย ไม่จบเนี่ยจะลงไปช่วยดูสักหน่อยเนี่ย ยังไม่สำนึกตัวเองว่าตัวเองขับรถอยู่คนเดียว เอ่อแท็กซี่เขาพยายามขับออกไป ปรากฏว่าน้องมอไซค์อ่ะเขาก็เหมือนจะยังไม่จบอ่ะเขาก็ขับตามมา แล้วทีเนี้ยพอเขาจะมาคุยฝั่งด้านคนขับใช่ไหมน้องเขาอะค่ะ ก็ขับรถชนกระจกข้างรถเรา แล้วทีนี้แท็กซี่ไปเลยค่ะ ไปแท็กซี่ไปเลยค่ะ ไปไกลเลย จากผู้สังเกตการณ์และผู้จะลงไปช่วยเหลือค่ะ กลายเป็นผู้ประสบเหตุอยู่ในกลายเป็นผู้ประสบเหตุอยู่ในเหตุการณ์แล้ว แต่น้องมอเตอร์ไซค์เขาดีนะคะเขาเขา